บทที่6โอมพินิษมหาพิจารณาบทนี้เน้นใช้ปัญญาใคร้ครวนหาด้วยเหตุผลไม่หลงเชื่อตามผู้คนรู้ยับยัง้งรู้ช่างใจฝึกการคิดเชิงวิจารณ์แยกแยะผ่านข้อสงสยัยสรุปเป็นเว้นวักได้เครื่องหมายใส่ถูกเหมาะสม ยายจิตทำอะไรนะ่ะง่วนเชียววันนี้ไม่ออกไปวิ่งเล่นหรือขยันใหญ่นะเราปองสิทธิ์ถามน้องสาวซึ่งนั่งก้มหน้าก้มตาเขียนอยู่บนโต๊ะมีกระดาษวางเต็มไปหมดพี่ปองมาช่วยกันหน่อยสิจะไม่ทันอยู่แล้วแทนที่จะตอบคำถามจิตงามกลับเรียกพี่ชายให้มาช่วยช่วยอะไรละ่ะ ไม่บอกแล้วจะรู้ได้ไงพี่ชายติงพร้อมกับเดินมาชะโงกหน้าดูว่าน้องสาวทำอะไรเขียนอะไรนะ่ะถ้าท่านไม่ทำตามนี้ภัยพิบัติจะมาถึงท่านในสมวันเจ็ดวันนี่มันอะไรกันยายจิตแล้วเขียนอะไรมากมายอย่างนี้ตั้งไม่รู้กี่แผ่นพี่ชายถามอย่างแปลกใจก็นี่แหละ จิตได้รับจดหมายนี่มาจากใครก็ไม่รู้บอกว่าทันทีที่ได้รับให้จิตเขียนให้ครบ25ฉบับแล้วส่งทางไปรษณีย์ให้เสร็จภายในเจ็วันไม่เช่นนั้นจะมีอันเป็นไปนี่จิตเพิ่งเขียนได้สิบฉบับเองเหลืออีกตั้งสิบห้าฉบับพี่ปองช่วยน้องหน่อยนะนะนะจิตงามอ้อน ไม่เอาหลอกย้ายจิตเลิกเพลอเจอได้แล้วเชื่ออะไรกับจดหมายแบบนี้แล้วดูสินั่งเขียนจนหลังขดหลังแข็งนึกว่าทำรายงานที่แท้นั่งเขียนจดหมายลูกโซ่นี่เองปองสิทธิ์บ่นน้องสาวพลางเอื้อมมือไปจะรวบรวมกระดาษที่วางเกลื่อนอยู่บนโต๊ะแต่น้องสาวจับมือไว้แล้วพูดว่า พี่ปองนะ่ะไม่ช่วยแล้วไม่ต้องมาว่าถอยไปเลยไม่ต้องมายุ่งจิตจะรีบเขียนให้เสร็จแล้วยังต้องจ่าหน้าซองอีก25ซองพรุ่งนี้ต้องไปขอจดบ้านเลขที่จากเพื่อนทั้งห้องจิตมีอยู่แค่สีถึงห้าคนเองที่สนิทสนิทจิตงามพูดไปบ่นไป มือก็อกันพี่ชายไว้ไม่ให้มาหยิบกระดาษยายจิตเชื่อพี่สิอย่าเสียเวลาเลยมันไร้สาระไม่จิตงามปฏิเสธพี่ชายทันทีเชื่อสิปองสิธย์พยายามโน้มน้าวใจน้องสาวไม่จิตงามยังคงยืนกรานเสียงแข็งสองคนพี่น้องทะเลาะอะไรกันอีกละ่ะ โตแล้วยังทะเลาะกันอีกหรือแม่ร้องทักพร้อมกับเดินเข้ามากับพ่อคุณแม่ดูพี่ปองสิคะจิตจะรีบทำงานขอให้ช่วยก็ไม่ช่วยกลับมาแกล้งจะไม่ให้จิตทำถ้าเสร็จไม่ทันเวลาแล้วก็คุณแม่ครับดูยายจิตสิครับแทนที่จะเอาเวลามาทบทวนบทเรียน จะได้ไม่ต้องหูตาเหลือกเวลาใกล้สอบนี่กลับมานั่งเขียนจอมอลซออะไรก็ไม่รู้25ฉบับส่งไปให้เพื่อน25คนแล้วคงจะขยายต่อออกไปอีกคนละ25ฉบับไม่รู้จบแน่ๆพี่ปองนะ่ะเขาเรียกว่าจุดหมายลูกโซ่เขาไม่ย่อกันหรอกคำอย่างนี้ จิตงามค้อนพี่ชายพ่อว่าที่พี่เขาพูดก็ถูกนะลูกเราไม่ควรเชื่ออะไรง่ายๆเพียงเพราะถูกขู่แค่นี้มันจะกลายเป็นเครื่องมือของคนที่ไม่หวังดีไปได้พ่อพูดพลางลูบหัวจิตงามเบาๆแม่ก็เคยได้รับนะลูกไม่ใช่ฉบับเดียวหลายฉบับเชียวแหละ แต่แม่ก็ทิ้งไปไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นแม่พูดบ้างจริงหรือคะแล้วแม่ได้รับตั้งแต่เมื่อไรจิตงามหันไปจับมือแม่พลางถามนานแล้วลูกสมัยแม่ยังเด็กเท่าลูกเขาก็เล่นกันมานานแล้วใครหลงเชื่อก็ก้มหน้าก้มตาเขียนกันไปพอส่งไปให้เพื่อน เพื่อนก็ส่งกลับมาหาเราอีกวนไปมาไม่รู้จบจึงเรียกว่าจดหมายลูกโซ่ไงแม่ตอบจริงๆหรือคะแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นกับแม่เลยหรือคะงั้นจิตเลิกเขียนดีกว่าดูซิว่าจะเป็นอย่างไรจิตงามพูดพลางผลักกองกระดาษตรงหน้าออกไปจากตัวดีแล้วลูก คนเราไม่ควรหลงเชื่ออะไรง่ายๆถ้าเราทำแต่ความดีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นแก่เราเสมอการไปหวังอะไรลมๆแหลงๆหรือหลงเชื่ออะไรง่ายๆทำให้เราขาดความเชื่อมั่นในตนเองนะลูกผลที่เราได้รับย่อมเกิดจากการกระทำทั้งนั้นถ้าลูกตั้งใจเรียนมันทบทวนบทเรียนต่างๆ ให้เข้าใจเวลาสอบลูกก็จะสอบได้แต่ถ้าลูกมัวไปเล่นหรือทำอย่างอื่นไม่สนใจบทเรียนลูกจะสอบได้อย่างไรพ่อพูดค่ะพ่อจิตจะจำไว้และจะทำให้ได้จะไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆจิตงามเงยหน้าขึ้นบอกพ่อและแม่ด้วยท่าทางมุ่งมัน่น แม่อยากเห็นลูกของแม่ทั้งสองคนเป็นคนที่มีเหตุผลการจะเชื่ออะไรเราควรใคร่ครวญและพิจารณาให้ถี่ถ้วนไม่ใช่สักแต่ว่าใครมาบอกอะไรก็หลงเชื่อตามเขาไปแล้วมานั่งเสียใจภายหลังแม่พูดใช่ครับแม่ผมเห็นเพื่อนๆของผมบางคน ตื่นเต้นตกใจกับข่าวบางข่าวจนเกินเหตุแล้วก็มีผู้ใหญ่บางคนที่เห็นอะไรแปลกก็เอาไปตีเป็นเลขหรือไม่ก็ไปนั่งรูปรูปขัดขัดให้มันเป็นตัวเลขขึ้นมาแล้วก็เอาไปแทงหวยอย่างนี้เรียกว่าหวังลมลมแง้แงแลงใช่ไหมครับปองสิทธ์ถามก็ทำนองนั้นแหละลูก แต่อย่าไปว่าเขาเลยจะผิดใจกันเปล่าๆคนเรามีความเชื่อต่างกันเราได้ยินหรือได้เห็นอะไรก็เงียบๆไว้ก่อนแล้วค่อยๆคิดหาเหตุผลก่อนตัดสินใจว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อถ้ามีเหตุผลพอฟังได้เราก็รับฟังถ้าไม่ค่อยสมเหตุสมผลเราก็นิ่งไว้ฟังเขาก่อน เขาอาจมีมุมมองที่ต่างออกไปคุณปู่เคยบอกพ่อว่าเห็นอะไรได้ยินอะไรเกิดอะไรขึ้นให้ตั้งสติแล้วท่องว่าโอมพินิษมหาพิจารณาสติมาปัญญามีแล้วจะไม่พลาดหรือพลาดก็น้อยพ่อพูดผมจะจำไว้ใช้บ้างนะครับเห็นอะไรแล้วคิด ได้ยินอะไรแล้วคิดก่อนตัดสินใจนะจิตนะปองสิทธิ์พูดพลางมองหน้าจิตงามจิตงามพยักหน้ารับยิ้มยิ้มทั้งสองคนพูดพร้อมๆกันว่าโอมพินิษมหาพิจารณาสติมาปัญญามีแม่ยิ้มและโอบบ่าลูกทั้งสองไว้แม่ภูมิใจลูกทั้งสองมากจะ้ะแม่พูด พ่อก็เหมือนกันพ่อเสริมครับผมและน้องจะจำคำที่พ่อแม่สอนวันนี้ไว้และจะทำตามให้ได้ปองสิทธิ์กล่าวจิตด้วยค่ะจิตจะใช้เหตุผลในการตัดสินใจและจะไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆว่าแต่จุดหมายลูกโซ่นี่จิตเขียนให้ครบแล้วเอาไปส่งดีไหมคะ จิตงามถามอ้าวอ้าวอาวสามเสียงร้องออกมาพร้อมๆกันจิตล้อเล่นนะคะไม่ทำแล้วค่ะจิตงามพูดพร้อมกับหัวเราะไปกินข้าวกันเถอะเดี๋ยวกับข้าวเย็นหมดแม่พูดไปลูกพ่อชวนครับค่ะลูกทั้งสองตอบพร้อมกัน